มอบเงินรางวัลตอบแทนความสำเร็จนะคะ ให้แก่นักกีฬา ชัยศักดิ์อุดม นายกสมาคมกีฬาลอนเทนนิสแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ นายปรัชญาอิสโรค่ะ นายกสิดินสำเร็จค่ะ นายยุทธนาเจริญผลค่ะ และนายฐานทัพสุขสำราญค่ะ ค่ะเชิญท่านนายกนะคะ มอบเงินรางวัลจำนวน หนึ่งล้านบาทค่ะ สำหรับหนึ่งเหรียญทองประเภททีมชายค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับนักกีฬาด้วยค่ะ แชมป์เหรียญทองนะคะในกีฬา นักกีฬาท่านที่สองนะคะ นางสาวพัชรินทร์ชื่นชันเดชค่ะ นางสาวอัญชิสาฉันทะค่ะ นางสาวลลนาธาราฤดีค่ะ และนางสาวพิมรดาจตวพรวณิชค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับนักกีฬาด้วยนะคะ ค่ะยินดีกับนักกีฬา และ partner นะคะ ได้แก่นางสาวอัญชิสาฉันทะค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับนักกีฬาอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับแชมป์เหรียญค่ะ หรือที่รักของเรานั่นเองนะคะ ค่ะมองได้เลยค่ะ ค่ะท่านที่สองปรัชญาอิสโลค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ และลำดับต่อไปนะคะ ต่อไปนะคะเยี่ยมเลยนะคะ โอ้
การบริหารทั้งผู้ปกครองทั้งนักกีฬานะครับ ในโอกาสที่นักกีฬาเทนนิสทีมชาติไทยได้ร่วมกันสร้างชื่อเสียงนำความสำเร็จจากการแข่งขันกีฬาซีเกมส์ครั้งที่ สามสิบเอ็ด กลับมา
มองกล้องนะคะ ตัวแทนของนักกีฬาคือ เอ่อ น้องรักนะคะ ลักษกาคำขันนะคะ และอีกหนึ่ง และอีกหนึ่งของพี่เรค่ะท่าน จากเวียดนามนะคะ หลังจากกลับมาจากการแข่งขันนะคะ ด้วยค่ะ ค่ะ ขอขอบพระคุณท่านนายกค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ ในลำดับถัดไปนะคะ ดิฉันขอเรียนเชิญนะคะ ท่านประ อ่าหลังตรงหน่อยค่ะ หลังตรงหน่อย ค่ะ
ทั้งทุกอย่างนะเพื่อเพื่อเอาชนะครั้งนี้ให้ได้ เพราะที่ผ่านมาเนี่ยทางเราเนี่ยปีซีเกมที่ผ่านมาเนี่ยนักเทนนิสเราไม่ได้เหรียญทองเลย นี่ผมเข้ามาเป็นนายกสมาคมก็ก็บอกให้ทุกคนเนี่ยนะ ในเมื่อ เรามีมือมีเท้าเหมือนกัน ผมไม่คิดว่านักกีฬาเราจะแพ้ชาติใดในในเอเชียนเกมเนี่ยนะครับ
วางแผนต่อยอดยังไงครับเดี๋ยวปีหน้าก็ต้องไปที่กัมพูชา
ปี <coughs> ปีหน้าที่กัมพูชาเราก็จะสร้างสร้างทีมเราให้ให้เป็นปึกแผ่นอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วก็ให้ ขวัญกำลังใจให้ทุกคนเนี่ยมีพลังที่จะสู้ต่อไป แต่ครั้งนี้ที่สำเร็จได้ผมผมต้องยก ยก พลังทั้งหมดเนี่ยให้ท่านประธานโอลิมปิก วันที่ชิงเหรียญทองวันที่ สิบห้า ที่ผ่านมาชิงเหรียญทองหญิงประเภทหญิงนะฮะ ท่านประธานโอลิมปิก ท่านบอกว่าจะไปดูให้ได้ไปไปไปถึงพอดีนักกีฬาไทยเนี่ยได้ได้เหรียญทองพอดี ท่านก็เป็นประธานมอบเหรียญให้ ซึ่งไอ้อันนี้แหละฮะเป็นถึงเป็นท่านรองนายกด้วยอะไรด้วย ทำให้นักกีฬาเรามีขวัญกำลังใจที่ที่จะต่อสู้กับประเทศอื่นนะฮะ ครับผมก็ขอบคุณท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณไว้ด้วยนะครับครับ
ก็ต้องขอบคุณท่านนายกสมาคมนะครับ ท่านก็ได้อนุมัติหาจัดหางบประมาณมานะครับ ทางสมาคมเองก็พยายามส่งนักกีฬาไปแข่งขันที่ต่างประเทศ ตอนนี้ก็ยังมีเดินทางไปแข่งทั้งระดับเยาวชนและทั่วไปนะครับ นอกจากนั้นก็ยังจัดการแข่งขันเทนนิสในทุกระดับในประเทศ ทั้งเยาวชนทั่วไปและระดับสะสมระดับโลก ระดับอาชีพโลกนะครับ ซึ่งอีกไม่กี่วันนักกีฬาที่กลับจากซีเกมนะครับ ก็ยกทัพไปที่เชียงราย แล้วก็หลายคนก็จะเดินทางกันไปในวันพรุ่งนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเวทีหนึ่งนะครับ โดยความกรุณาของท่านนายกจัดสรรงบประมาณมาทำมาเป็นเวทีสำคัญเลยครับ นักกีฬาได้แข่งขันทั้งในและต่างประเทศ เสริมสร้างประสบการณ์ เสริมสร้างในเรื่องความพัฒนาฝีมือตนเองมากยิ่งขึ้น อันนี้เป็นสิ่งสำคัญ และที่สำเร็จมาได้นะครับ ก็ด้วยในปีที่ผ่านมานะครับ ท่านนายกท่านทุ่มเทให้การความรักความเมตตากับนักกีฬา แล้วก็นักกีฬาทุกคนก็ พูดจากใจจริงครับ ให้ความรักความศรัทธาความ มาที่ท่านนายกให้ความกรุณามาจึงทำให้เราสำเร็จกันได้ในวันนี้ครับก็ต้องขอบคุณท่านนายกครับ
ได้
ค่ะก็หลังจากนี้เราก็จะมีแข่งขันที่เชียงรายนะคะ เป็นแมตช์อาชีพ สองหมื่นห้าพัน ค่ะ ก็ เอ่อแล้วก็ สำหรับซีเกมสำหรับซีเกมยังยังไม่ชัวร์ค่ะ ก็ต้องรอให้ผู้ใหญ่ อนุญาตหรือว่าก็รอให้ผู้ใหญ่ถ้าผู้ใหญ่ เชิญชวนมาแล้วก็ยินดีที่จะเล่นรับใช้ชาติเหมือนเดิมค่ะ
รัก
ทั้งสองรายการนะครับเอเชียนเกมก็มีด้วย
ใช่ค่ะ ทั้งเอเชียนเกมด้วยค่ะ
รักคิดว่าตัวเองอยู่ใน performance ที่ดีไหมเราก้าวก้าวขึ้นมากลับขึ้นมาหรือยังคะในปีนี้ถือว่าเรียกความมั่นใจ่ได้แค่ไหน
เอ อ ก็จริงๆแบบนี้ก็ทำให้ให้มั่นใจมากขึ้นนะคะ แต่ว่าถามว่ายังถึงถึงจุดที่พีคในจุดที่เราเคยอยู่ไหมอาจอาจจะยังค่ะ แล้วก็ด้วยด้วยอายุด้วยด้วยเกมการเล่นที่เปลี่ยนไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ต้องต้องเตรียมความพร้อมมากขึ้น แล้วก็ ไหล่ที่ที่บาดเจ็บเนี่ยก็ต้องต้องดูแลให้ดีมากกว่ากว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อที่จะยืนระยะในการใช้ ในแต่ละแมตช์ไปทุกๆวันค่ะ
ของรักเองนะปีนี้วางแผนยังไงบ้างในตัวรักเองเป้าโกเป็นไงบ้าง
ก็จะพยายามเก็บ ranking ขยับ rank ให้ให้ให้มากขึ้นเรื่อยๆค่ะ ก็จะพยายาม ชนะพยายามที่จะเล่นให้ได้เล่นแมตช์ใหญ่ขึ้นได้เรื่อยๆค่ะ
นะครับมองว่าน้องๆเนี่ยที่ขึ้นมาเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้
ก็จริงๆรักก็มองมองของผู้หญิงนะคะรักมองว่าเรามีมีเด็กที่ขึ้นมาใหม่เนี่ยเยอะมาก แล้วก็ทุกคนมีศักยภาพหมดเลย แล้วก็ รักก็เชื่อเชื่อว่า ต่อให้ไม่มีรักในทีมเนี่ยน้องๆก็จะสามารถคว้าชัยชนะได้เหมือนกัน น้องๆทุกคนมั่นใจแล้วก็ลงไปทำหน้าที่ของตัวเองได้เต็มที่ทุกคนค่ะ